รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
รถชนคนกลายเป็นงู ลากเลื้อยมานอนขดตายข้างศาลโดยไม่ยอมเน่าสลาย
แต่พอชาวบ้านมาก็เขาเชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าที่ ครับ
ปรากฏการณ์ลึกลับ ทวดหินตั้ง
บันทึกลึกลับ